สวัสดีครับพบกับจังกอบอันนี้คร่าวๆนะครับ ผม ส่งจริง test จริงวันพรุ่งนี้นะครับพอดีจะมีลูกค้ามาชมด้วยแล้วก็ฟังด้วยนะครับ ผม อันนี้ยังไม่ใส่แผ่นอะคริลิกนะครับเพราะว่ามืดแล้วครับผมตอนนี้ทุ่มกว่าแล้วสุขสันต์วันลอยกระทงด้วยทุกท่านนะครับผม อันนี้คร่าวๆนะครับจะเป็นปรีไมค์ switching ครบ แล้วก็ลูกค้าไม่ต้องการให้หนูเข้าไปด้านใน ก็เลยใส่ตะแกรงให้นะครับผม ตะแกรงสวยๆตรงนี้นะครับแล้วก็ปรีไมค์พร้อมไมโครโฟน switching ด้านหลังไปที่เสียบแบตเตอรี่ 12 โวลต์หรือ switching นะครับผมมาแล้วคร่าวๆนะครับ คร่าวๆนะครับเบาๆ โอ้
คนบ่มีใจ เจ้าฮักไปก็เสียใจ
ปรีไมค์จะได้ดีที่เสียงเบส แข็งแล้วก็กระแทกครับผมทุกเพลงนะครับ ประมาณนั้นเนาะ ส่วนตัวก๊อฟ ชอบปรีไมค์มากกว่านะ แล้วก็ปีที่ เขาเรียกว่า sub ไม่อิสระ sub จะตามกับ volume รวมนะครับผมประมาณนี้แหละซึ่งเสียงมันจะได้ ค่อนข้างคงที่เวลาเราขี่รถเปิดเนาะ ในกรณีมอไซค์นะ <laughs> นี่ฮะ อันเดียวขึ้นเลยหมดทุกอย่างแต่ว่าเราต้องตั้งไงคือเราต้องรู้ใจปีด้วยว่าปีเราต้องการแบบไหน เพลงจากโทรศัพท์เราเป็นยังไงอย่างนี้ครับผมมาเนาะ
ลืมเรื่องในวันนั้นที่เหตุให้เจ้ามีน้ำตาถ้าคบกับอ้ายขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้าเสียใจ มาฮักกับอ้ายคนนี้จะบ่เฮ็ดให้
ข้างนอกพากันทำกระทงกันอยู่ครับ
เจ้าทำแบบนี้และจะฮักเจ้าเรื่อยไปขอสัญญา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนเก่า ฟังเอาไว้ ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจอ้ายนี่นะ
ใสๆครับ
สิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา แต่อ้ายขอสัญญาว่าจะไม่เพียงแต่น้อง
นี่คร่าวๆนะครับ
สัญญา